เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
เปิดหัวแบบไม่ต้องเกรงใจ พังยับ สิบเอ็ด คันรวด ATMG ปืนใหญ่ไทย สั่งสอน BM ยี่สิบเอ็ด เขมร ดับซ่ากลางสมรภูมิ นี่คือเรื่องจริง ไม่ใช่นิยาย เมื่อพี่เพื่อนบ้านข้างๆเรา เกิดอาการคึกคักเป็นพิเศษ ขนเอาของเล่นเก่าเก็บ อย่างจรวดหลายลำกล้อง BM ยี่สิบเอ็ด มาตั้งท่าโชว์พาว แถวชายแดน คิดว่าของเยอะแล้วจะแน่ คิดว่าศาสตร์มั่วๆมาแล้วเราจะกลัว แต่หารู้ไม่ว่างานนี้เจอของจริงเข้าให้แล้ว ปืนใหญ่อัตราจร ATMG ของเรานี่แหละครับท่านผู้ชม ที่รับบทพระเอกขี่ม้าขาว เอ้ย ขี่รถบรรทุกไปสั่งสอนบทเรียนราคาแพง ชนิดที่ว่าจำไปจนชั่วลูกชั่วหลาน ยกแรกฟาดเรียบไปหนอๆสิบเอ็ด คัน วันนี้เราจะมาขยี้กันให้สะใจว่าทำไมของเล่นโซเวียตถึงต้องมาสยบแทบเท้าปืนใหญ่ฝีมือคนไทย อาการอยากลองของของเพื่อนบ้าน เอาละครับท่านผู้ชม เรามาเริ่มปูเรื่องกันก่อน สถานการณ์ชายแดนช่วงนั้นมันร้อนระอุเหมือนใครเอาเตาอังโล่ไปตั้งไว้กลางแดดเปรี้ยงๆ พี่เขมรเพื่อนรักของเรา แกเกิดอาการของขึ้นครับ ไม่รู้ไปกินอะไรผิดสำแดงมา จู่ๆก็ละเมิดข้อตกลงหน้าตาเฉย ขนอาวุธหนักมาจ่อคอหอยเราเต็มพืชไปหมด ไอ้ที่ขนมานี่ก็ไม่ใช่กระจอกนะครับ มีทั้งรถถัง ที ห้าสิบห้า รุ่นคุณปู่ยังหนุ่ม รถถังจีนแดงอีกสารพัดรุ่น แต่ตัวชูโรงที่แกภูมิใจนำเสนอนักหนา ก็คือเจ้า BM ยี่สิบเอ็ด นี่แหละครับ จรวดหลายลำกล้องสัญชาติโซเวียต ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มม ที่หนึ่งคันรถมี สี่สิบ ท่อยิง ฟังดูเหมือนจะน่ากลัวใช่ไหมครับ สี่สิบ ท่อ ยิงทีเดียวหายไปทั้งหมู่บ้าน แต่เดี๋ยวก่อนครับท่านผู้ชม ไอ้จรวดรุ่นนี้เนี่ย มันมีฉายาในวงการว่า จรวดวัดดวง หรือจรวดสาดแห คือมันไม่มีระบบนำวิถีอะไรเลยครับท่านผู้ชม เวลายิงก็คือตั้งทิศทางคร่าวๆ แล้วก็กดปุ่มปล่อยพรวดเดียว สี่สิบ นัด ลูกจรวดก็จะพุ่งออกไปแบบสเปะสปะตามยถากรรม เหมือนคนเมาแล้วปาลูกดอกนั่นแหละครับ เป้าหมายที่เล็งไว้อยู่หนึ่ง อีก สี่สิบ นัดที่เหลือจะไปตกที่ไหนบ้างนั้น อันนี้ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมที่ทำกันมา พี่เขมรแกคงคิดว่า ปริมาณสำคัญกว่าคุณภาพ ยิงมั่วๆมาเป็นร้อยๆนัด เดี๋ยวก็ต้องมีโดนบ้างนานา กาจะใช้ยุทธวิธีปูพรมข่มขวัญว่างั้นเถอะ แต่แกคิดผิดถนัด การกระทำแบบนี้มันไม่ใช่การรบของลูกผู้ชาย แต่มันคือการหาเรื่องของเด็กเกเร ที่อยากอวดของเล่นใหม่ ที่จริงๆก็เก่าแล้ว ให้เพื่อนดู และเมื่อเด็กเกเรเริ่มก่อน ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเราก็จำเป็นต้องสั่งสอนให้รู้สำนึกกันบ้าง และบทเรียนครั้งนี้บอกได้คำเดียวว่า แพงครับ
กรรมติดจรวด เมื่ออันวาโดนทัวร์ลงจนเละยิ่งกว่าโจ๊ก มาต่อกันที่ความพีคขั้นสุด คุณคิดว่าคนไทยด่าเจ็บแล้วใช่ไหม บอกเลยว่าคนมาเลเซียเวลาองค์ลงนี่ ปากแจ๋วระดับโลก ทันทีที่ข่าวออกไปว่า นายกของเขาจะรับแรงงานกัมพูชาเข้ามาเป็นแสนคน โซเชียลมีเดียมาเลเซียระเบิดตูม ไม่ใช่ระเบิดธรรมดา แต่เป็นนิวเคลียร์ลงกลางเพจรัฐบาล คอมเมนต์นี่ไหลเป็นน้ำป่าหลาก แล้วแต่ละดอกที่ชาวเน็ตมาเลฝากถึงนายกตัวเอง โอ้โห อ่านแล้วสะดุ้งแทน คนในประเทศจะอดตายอยู่แล้ว งานการไม่มีทำ ยังจะไปเอาคนอื่นมาแย่งข้าวอีกเหรอ ปัญหาแรงงานเถื่อนเก่ายังแก้ไม่ได้ จะเอาเหามาใส่หัวเพิ่มเพื่อ และที่เด็ดสุด เจ็บสุด คือคำถามที่แทงใจดำอันวาจนทะลุหลัง สรุปท่านเป็นนายกของมาเลเซีย หรือเป็นเด็กเดินงานให้ตระกูลฮุนกันแน่ อุ้ย แรง แรงมากแม่ นี่แหละครับ ผลของการแกว่งเท้าหาเสี้ยน หวังจะโชว์พาวว่าตัวเองเป็นพี่ใหญ่ เป็นฮีโร่ผู้กอบกู้แรงงาน แต่ลืมดูหม้อข้าวในบ้านตัวเอง คนมาเลเขาไม่ได้โง่นะครับ เขามองออกทะลุปลุกโปร่งว่า นี่มันไม่ใช่เรื่องมนุษยธรรมสวยหรูอะไรเลย แต่มันคือเกมการเมืองล้วนๆ เป็นดีลลับๆล่อๆ ที่เอาภาษีประชาชนไปแลกกับผลประโยชน์บางอย่างกับทางกัมพูชาหรือเปล่า อันนี้ก็น่าคิด คุณผู้ชมลองนึกภาพตาม ในขณะที่ไทยเรากำลังใจเย็น พยายามเจรจาตามระบบ มาเลเซียกลับกระโดดเข้ามาเสียบแบบน่าเกลียด แต่กลายเป็นว่าคนที่หน้าแหกไม่ใช่ไทย แต่เป็นอันวา ที่ตอนนี้กำลังนั่งเหงื่อตก เพราะโดนคนในชาติสับเละไม่มีชิ้นดี สมหน้า เอ้ย สมควรแก่เหตุครับ แม่ปากมันลั่น การกระทำแบบนี้ในเวทีโลกเขาเรียกว่า เสียมารยาททางการทูตอย่างรุนแรง แต่ก็นั่นแหละครับ พอความโลภบังตา มารยาทก็อาจจะเป็นแค่ชื่อขนม แต่ที่ฮากว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ รัฐบาลมาเลยังทำมึน เดินหน้าจัดจ็อบแฟร์ นัดพบแรงงานในกัมพูชาต่อ แบบไม่สนสี่สนแปด ดันทุรังสุดๆ เหมือนคนขับรถตกเหว แล้วยังเหยียบคันเร่งต่อ เดี๋ยวรอดูกันครับ ว่างานเข้าของจริงมันเป็นยังไง
ผลลัพธ์ที่ออกมามันคือบทเรียนที่เจ็บปวดและน่าอับอายสำหรับกัมพูชาครับท่านผู้ชม จากข้อมูลล่าสุดที่ได้รับการยืนยัน ยกแรกของการปะทะเดือดในครั้งนั้นจรวดหลายลำกล้อง BM ยี่สิบเอ็ด ที่พี่เขมรแกภาคภูมิใจนักหนา ถูกปืนใหญ่ ATMG ของเราสอยร่วงไปถึง สิบเอ็ด คัน ย้ำอีกครั้งนะครับ สิบเอ็ด คัน ลองจินตนาการภาพตามนะครับ รถบรรทุกติดท่อยิงจรวด สี่สิบ ท่อ ที่จอดเรียงกันเตรียมจะสร้างความเสียหายให้เรา กลายเป็นเศษเหล็กกองพะเนินทึกในพริบตา บางคันอาจจะระเบิดเละเป็นจุลุน บางคันอาจจะโดนจนไฟลุกท่วม บางคันอาจจะแค่พังยับเยินจนใช้งานต่อไม่ได้ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นครับ ประเด็นคือมันจบแล้วสำหรับ สิบเอ็ด คันนั้น ความสำเร็จครั้งนี้มันไม่ใช่เรื่องฟลุก แต่มันมาจากการประสานงานที่ยอดเยี่ยมของกองทัพไทย ตั้งแต่หน่วยลาดตระเวนหน้าแนวที่คอยหาข่าว หน่วยตรวจการที่ชี้เป้าด้วยเทคโนโลยีอันทันสมัย ไปจนถึงพลปืนใหญ่ของเรา ที่ยิงทุกนัดอย่างมั่นใจและแม่นยำ มันคือการทำงานเป็นทีมเวิร์กที่สมบูรณ์แบบ ในขณะที่ BM-21 ของเขมรมีแต่ปริมาณ ยิงเสร็จต้องรีบเผ่นหนี เพราะกลัวโดนยิงสวน แต่ก็หนีไม่ทันความเร็วและความแม่นยำของ ATMG ของเราอยู่ดี มันแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างทางยุทธวิธีและเทคโนโลยีอย่างชัดเจน ฝั่งหนึ่งเน้นสาดกระสุนแบบไร้ทิศทางหวังผลทางจิตวิทยา แต่อีกฝั่งหนึ่งเน้นความแม่นยำ ยิงน้อยกว่า แต่ทุกลูกมีความหมาย นี่คือบทพิสูจน์ชั้นเยี่ยมที่บอกเราว่า การพึ่งพาตนเองด้านอาวุธยุทโธปกรณ์นั้นสำคัญแค่ไหน การที่เราสามารถพัฒนาและผลิต ATMG ขึ้นมาได้เองทำให้เราไม่ต้องง้อใคร เราเข้าใจอาวุธของเราดีที่สุด และเรารู้วิธีที่จะใช้งานมันให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในสนามรบจริง บทเรียนราคาแพงที่เขมรได้รับในครั้งนี้ มันคือเครดิตและความภาคภูมิใจของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยล้วนๆครับ บอกได้เลยว่างานนี้สะใจ
เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นหรอกครับท่านผู้ชม หลังจากโดนสั่งสอนไปชุดใหญ่ สิบเอ็ด คันรวด ดูเหมือนพี่เขมรแกจะเริ่มรู้ตัวแล้วว่ากำลังเล่นอยู่กับใคร แต่ถามว่าแกจะเข็ดไหม อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไป เพราะสันดานคน เอ้ย เพราะประวัติศาสตร์มันบอกเราว่า บางทีบทเรียนครั้งเดียวอาจจะยังไม่พอ ตอนนี้ปืนใหญ่ ATMG ของเราทุกหน่วย ก็อยู่ในสถานะพร้อมรบเต็มอัตราครับ กระสุนถูกเติมเต็มลำ ซ่อมบำรุงเรียบร้อย พร้อมที่จะคำรามได้ทุกเมื่อหากมีการยั่วยุเกิดขึ้นอีก ทีมช่างเทคนิคของเราก็standby พร้อมลุย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พูดง่ายๆ คือ เราพร้อมบวกเสมอ นี่คือคำเตือนแบบเพื่อนบ้านถึงเพื่อนบ้านนะครับ ถ้าคิดจะซ่าต่อ คิดจะลองของอีกครั้ง งวดหน้าอาจจะไม่ได้นับกันที่ สิบเอ็ด คันแล้วนะครับ อาจจะต้องเตรียมพื้นที่เก็บเศษเหล็กเพิ่มอีกเป็นเท่าตัว เพราะตอนนี้เรารู้ไส้รู้พุงยุทธทีจรวดสาดแหของคุณหมดแล้ว และ ATMG ของเราก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามันคือนักล่า BM ยี่สิบเอ็ด ตัวจริงเสียงจริง สุดท้ายนี้ เหตุการณ์ทั้งหมด มันได้กลายเป็นที่มาที่ไปของการผลักดันให้กองทัพไทย ต้องเร่งพัฒนาและผลิตปืนใหญ่อัตราจร ATMG ของเราออกมาใช้งานให้เยอะขึ้นไปอีก เพราะเราได้เห็นของดีด้วยตาตัวเองในสนามรบจริงแล้ว เราไม่ต้องไปมองอาวุธราคาแพงจากยุโรปที่ไหนไกล ในเมื่อของดีที่สุดยอดและเหมาะกับเราที่สุด คือของที่เราสร้างขึ้นมาด้วยมือของเราเอง สมรภูมิครั้งนี้ยังไม่จบครับท่านผู้ชม มันเป็นเพียงยกแรกเท่านั้น ต้องจับตาดูกันต่อไปให้ดี ว่าพี่เพื่อนบ้านเราจะเลือกที่จะอยู่อย่างสันติ หรือจะดื้อดึงจนต้องเสียของเล่นราคาแพงไปอีก ส่วนกองทัพไทยของเรานั่นแหละครับ ไม่ต้องห่วง พร้อมเสมอ แต่เรายืนหยัดในความถูกต้อง จนอีกฝ่ายต้องเป็นคนปรับท่าทีเข้ามาหาเราเอง เราแสดงให้โลกเห็นว่า แม้เราจะเป็นชาติเล็กๆ แต่เรามีกระดูกสันหลังที่แข็งแกร่ง เราไม่ได้ร้องขอความเห็นใจ แต่เราทวงคืนความยุติธรรม ไม่ใช่ไทยที่ต้องยืดหยุ่น แต่เป็นมหาอำนาจของโลกที่ต้องยอมรับในจุดยืนของเรา นี่แหละครับ คือช่วงเวลาที่ประเทศไทยได้การยอมรับจากนานาชาติ ไม่ใช่ด้วยการยอม แต่ด้วยการไม่ยอมต่างหาก บทสรุปของเรื่องนี้มันสอนให้รู้ว่า ประเทศไทยรักสงบครับ แต่ถึงเวลารบเราก็ไม่เคยขลาด เราคือของจริงที่ยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง จนโลกทั้งใบต้องรับฟัง และศัตรูต้องเป็นฝ่ายถอยไปเอง บทเรียนที่ล้ำค่าที่สุดก็คือ ประเทศไทยไม่จำเป็นต้องไปวิ่งเต้นร้องขอผลประโยชน์จากใคร แต่เราจะทำในสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อปกป้องเกียรติภูมิ และศักดิ์ศรีของคนในชาติ และเมื่อเรามั่นใจว่าเราถูก เราก็จะไม่มีวันยอม นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าประเทศที่มีเกียรติ ประเทศที่ยิ่งใหญ่ และนี่คือเรื่องราวที่คุณต้องจดจำไปอีกนานแสนนาน
เชอร์ล็อกโฮมส์ยังต้องเรียกพี่ เขาบอกว่าไงรู้ไหมครับ เขาบอกว่าหนึ่งความขัดแย้งนี้จะไม่มีวันจบง่ายๆเพราะอะไร เพราะการเมืองภายในประเทศไทยกำลังร้อนแรงก่อนการเลือกตั้ง เขาโยงว่าทหารไทยเรากำลังใช้ความขัดแย้งชายแดน เป็นเครื่องมือแย่งชิงอำนาจกันเอง ฟังแล้วอยากจะขำให้ฟันร่วง คือจะบอกว่าทหารไทยเราแตกคอกันเอง แล้วมาสร้างเรื่องที่ชายแดนเพื่อดิสเครดิตกันเองเนี่ยนะ คิดได้ยังไง สอง เขาอ้างว่ากองทัพไทยมีความขัดแย้งภายใน มีการพยายามยึดอำนาจ ปลดทหารรุ่นเก่าๆออก แล้วการที่ยังคงโจมตีกัมพูชาอยู่เนี่ย ทั้งๆที่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย คือการยั่วยุให้กัมพูชาแก้แค้น เพื่ออะไร เพื่อที่ทหารไทยในภูมิภาคจะได้มีเหตุผลในการทำสงครามต่อไป โอ้โห ทฤษฎีสมคบคิดระดับจักรวาล สาม กรณีทุ่นระเบิดที่ทหารเราเหยียบ เขามองว่าเป็นฝีมือของไทยเอง ที่สร้างเรื่องขึ้นมา เพื่อกล่าวโทษว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มต้นความขัดแย้งก่อน บ้าไปแล้ว มีใครที่ไหนจะยอมให้คนของตัวเองขาขาด เพื่อสร้างสถานการณ์บ้าง มันต้องสมองกลวงขนาดไหนถึงคิดเรื่องแบบนี้ออกมาได้ และที่เด็ดที่สุดคือ เขาบอกว่าที่ไทยทำแบบนี้ เพราะไทยพยายามจะขยายความสัมพันธ์กับจีน ท่ามกลางความตึงเครียดในภูมิภาค ซึ่งมันไปสร้างความกังวลใหญ่หลวงให้กับกัมพูชา แม่ พอเราจะเจริญสัมพันธ์กับมหาอำนาจ ก็หาว่าเราจะไปรังแกเขาซะงั้น ตะกะป่วยๆแบบนี้ก็ได้เหรอ นักวิเคราะห์สายมโนคนนี้ยังแนะนำรัฐบาลกัมพูชาอีกนะครับว่าให้อดทนไว้ ให้รีบไปฟ้องศาลโลก ฟ้อง เอ็น จี โอ ฟ้องสหรัฐ ฟ้องจีน ฟ้องอาเซียน คือฟ้องแม่งให้หมดทุกอย่าง และในระหว่างนี้ก็ให้ปกป้องพลเรือนให้ดีที่สุด แต่แต่แต่ถ้าไทยยังคงไม่หยุดทำร้ายพลเรือนผู้บริสุทธิ์ กัมพูชาก็มีสิทธิ์อันชอบธรรมที่จะใช้อาวุธหนักตอบโต้ เห็นไหมครับ นี่คือเกมปั่นสมองที่เขาพยายามสร้างเรื่องราวให้ตัวเองกลายเป็นเหยื่อ และสร้างภาพให้ประเทศไทยกลายเป็นผู้ร้ายในสายตาชาวโลก สถานการณ์แบบนี้บอกเลยว่าหนังคนละม้วนของจริง ใครพูดจริง ใครปั่นเรื่อง แล้วศึกครั้งนี้จะจบลงที่การเจรจาหรือเสียงปืน ต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิด ห้ามกระพริบตาเด็ดขาด
ที่กัมพูชากำลังภาวนาให้เกิดขึ้นทุกลมหายใจ หากการปะทะยังคงยืดเยื้อต่อไปเรื่อยๆ มีการสูญเสียเกิดขึ้นทั้งสองฝ่าย และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากมีภาพพลเรือนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตหลุดออกไป ไม่ช้าก็เร็ว ตำรวจโลกก็จะถูกกดดันให้ต้องลงมาเป่านกหวีดหยุดเกม โต๊ะเจรจาจะถูกตั้งขึ้น โดยมีมหาอำนาจเป็นประธาน และในวันนั้นกัมพูชาก็จะบรรลุเป้าหมาย พวกเขาจะมีพี่ใหญ่คอยหนุนหลังทำให้มีอำนาจต่อรองสูงขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ จากที่เคยเป็นรองในสนามรบ อาจจะกลายเป็นฝ่ายที่เรียกร้องนั่นนี่ได้สารพัดบนโต๊ะเจรจา และบทสรุปของความขัดแย้งก็อาจจะไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ เราอาจจะต้องยอมเสียผลประโยชน์บางอย่างไป เพื่อสันติภาพจอมปลอมที่ถูกยัดเยียดให้ ดังนั้น อนาคตของการเจรจา และชะตากรรมของชายแดนด้านนี้ จะเกิดขึ้นภายใต้เงื่อนไขอะไร จะเกิดขึ้นภายใต้เงื่อนไขแห่งชัยชนะของกองทัพไทย หรือจะเกิดขึ้นภายใต้เงื่อนไขแห่งการแทรกแซงของนานาชาติ นี่คือคำถามสำคัญที่เราทุกคนต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด ทุกการเคลื่อนไหวของกองทัพ ทุกแถลงการของรัฐบาล ทุกข่าวสารที่ถูกปล่อยออกมา ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของเกมที่เดิมพันด้วยอธิปไตย และเกียรติภูมิของชาติ ปิดท้าย สงครามครั้งนี้ไม่ได้วัดกันแค่ที่ความแรงของกระสุนปืน หรือขนาดของคลังแสง แต่มันวัดกันที่กึ๋นและความนิ่งของผู้เล่น ฝ่ายหนึ่งใช้เล่ห์เหลี่ยมสกปรกเพื่อล่าคนนอกเข้ามา ส่วนเราต้องใช้ความฉลาดสุขุมเพื่อปิดเกมให้ได้ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปเกาะติดสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาไว้ให้ดีครับ เพราะทุกวินาทีต่อจากนี้ มันคือการเดินหมากบนกระดานที่ร้อนเป็นไฟ และรับประกันได้เลยว่า มันจะมันกว่าที่คุณคิดอีกเยอะ
ไม่คาดฝันบานปลายไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงกว่าเดิมอีกเท่า
ไม่มีใครให้คำตอบได้ในตอนนี้ครับ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือ เกียรติภูมิของกองทัพไทย และศักดิ์ศรีของคนไทยทั้งชาติได้ถูกปลุกให้ลุกขึ้นมาอีกครั้งแล้ว นี่ไม่ใช่แค่การเก็บกู้ระเบิด แต่คือการกู้ชาติให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง สนามข่าวภาคสนามขอเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และจะนำทุกเคลื่อนไหว มาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับทราบก่อนใคร อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนเด็ดขาด เพราะวินาทีต่อจากนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้
เสียงของประชาชนต้องดังกว่าเสียงของคนชั่ว เราต้องถามต้องขุด ต้องคุย ต้องไม่ปล่อยให้เรื่องนี้เงียบหายไปกับกาลเวลา เราต้องทวงถามความยุติธรรมแก่ทหารหาญที่เสียสละ และเราต้องทวงถามความรับผิดชอบจากไอ้คนทรยศที่สั่งให้พวกเขาไปตาย เรื่องนี้ยังไม่จบ และเราจะไม่มีวันยอมให้มันจบ จนกว่าหน้ากากของไอ้คนสั่งจะถูกกระชากออกมา จนกว่ามันจะได้รับโทษทัณฑ์ที่มันก่อไว้ พี่น้องประชาชนต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตา ช่วยกันส่งเสียง อย่าปล่อยให้คนขายชาติมันมีที่ยืนในสังคมไทย แล้วกลับมาพบกันใหม่ เมื่อมีเรื่องเดือดๆที่เราต้องขยี้กันอีก สวัสดีครับ
มาตีบทเศร้า เล่าความเท็จทันที บอกว่า โอ้ย มันเป็นระเบิดเก่าตั้งแต่สมัยสงครามกลางเมืองนู่น ตกค้างมานานแล้วจ้า ไม่ใช่ของใหม่หรอกจ้าแหม พูดยังกับเป็นของเก่ามือสองจากคลองถม คิดว่ากองทัพไทยเราโง่เหรอครับ คิดว่าเราไม่มีหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิด อี โอ ดี ที่เก่งระดับพระกาฬเหรอครับ กองทัพไทยส่งทีมเข้าไปตรวจสอบทันทีครับ แล้วผลที่ออกมาก็คือ โป๊ะแตก พลตรีวินัยสุวารีโฆษกกองทัพบกออกมายันด้วยหลักฐานแบบเคลียร์เคลียร์ชัดๆเลยว่า ไอ้ที่ระเบิดน่ะ มันเป็นระเบิดสังหารบุคคลรุ่นใหม่ สภาพใหม่เอี่ยมอ่อง ไม่ใช่ของเก่าเก็บในกรุแน่นอน และที่เจ็บกว่านั้นคืออะไรทราบไหมครับ จากการตรวจสอบพื้นที่โดยรอบ เราเจอระเบิดแบบเดียวกันอีกสามลูก ถูกวางดักไว้ในเส้นทางลาดตระเวนของทหารไทยเป๊ะๆ นี่มันหมายความว่ายังไงครับ มันหมายความว่ามีใครบางคน จงใจลักลอบข้ามแดนเข้ามาในเขตประเทศไทย เพื่อวางระเบิดดักฆ่าทหารของเราโดยเฉพาะ นี่ไม่ใช่เรื่องอุบัติเหตุ แต่มันคือการกระทำอันเป็นปรปักษ์ คือการก่อการร้ายดีๆ นี่เอง พอหลักฐานมันมัดตัวแน่นขนาดนี้ รัฐบาลไทยก็ไม่ทนละครับ ท่านนายกสั่งการฟ้าผ่าลงมาเลย ยกเลิก ระงับ ไอ้ข้อตกลงที่เคยคุยกันไว้ที่กัวลาลัมเปอร์น่ะ ไม่ต้องไปทำตามมันแล้ว ก็ในเมื่ออีกฝ่ายไม่มีความจริงใจ เล่นสกปรกกันซึ่งซึ่งหน้า แล้วเราจะไปรักษาสัญญาให้โง่ทำไมล่ะครับ ถูกต้องที่สุด แดนเท่านั้นยังไม่พอครับ สภาความมั่นคงแห่งชาติ สมช ไฟเขียวเต็มที่ อนุมัติให้กองทัพไทยใช้กฎการใช้กำลัง เพื่อป้องกันตนเองและปกป้องอธิปไตยได้อย่างเต็มรูปแบบ แปลเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือ ถ้ามันยิงมา ก็ยิงกลับไป ไม่ต้องรอ
และนี่คือที่มาของแผนจักรพงศ์ภูวนาถพิฆาตทัพเขมรที่ถูกนำกลับมาปัดฝุ่นอีกครั้ง แค่ชื่อแผนก็ขนลุกแล้วครับ กองทัพไทยผนึกกำลังสามเหล่าทัพเต็มอัตราศึก ทัพบกสั่งใช้กฎอัยการศึกในพื้นที่ชายแดนทันที ปิดตายทุกช่องทางธรรมชาติ ใครเข้าใครออกตอนนี้โดนจับหมด มีการเสริมกำลังทหารพราน ทหารราบ หน่วยรบพิเศษเข้าไปพรึบ ป้อมปืนใหญ่ที่เคยเงียบๆ ตอนนี้ถูกตั้งลำกลองหันไปทางเพื่อนบ้าน พร้อมใช้งาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รั้วลวดหนามที่เคยหย่อนยานถูกขึงให้ตึงเปรี้ย และเสริมด้วยรั้วไฟฟ้าแรงสูงในบางจุด ทหารไทยตอนนี้ไม่ได้แค่เดินลาดตระเวนตัวเปล่าแล้วนะครับ ทุกคนควงปืนพร้อมรบ สายตาจับจ้องทุกเคลื่อนไหว บรรยากาศมันบอกชัดเจนว่า ไทยพร้อมบวก นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดจากฝั่งไทย ว่าเราเอาจริง เราไม่ใช่หมูในโอยที่จะโยมให้ใครมาหยาม มาย่ำยีแผ่นดินเกิดได้ง่าย ๆ การกระทำที่ไร้มนุษยธรรมอย่างการลอบวางระเบิด มันคือการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาว่าด้วยการห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหาร ซึ่งกัมพูชาเองก็ลงนามเป็นสมาชิกอยู่ด้วย นี่มันตบหน้าประชา
หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกด sub กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ